สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมวุฒิเพชรยนต์อยู่ในช่องวุฒิรถครอบครัวมือสองนะครับ ก็ตอนนี้จะบอกได้เลยว่านะครับค่อนข้างเดือดมากนะครับกับตัวเจ้าพ่อ Fortuner นะครับมีเซลล์หลายท่านกำลังสนใจแล้วก็กำลังจะให้เร่งให้ลูกค้าเริ่มจองกันแล้วเนาะแล้วก็วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับใครสนใจคันไหนนะครับจำเลขทะเบียนแล้วก็แคปหน้าจอทักทายหาผมได้เลยนะครับไล่ตั้งแต่คันสีดำก่อนเลยนะครับใครกำลังมองหานะคันนี้เป็นเครื่องตัว สองจุดสี่ ตัว V นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับมือเดียวเนี่ย <coughs> นะครับได้สีดำเดิมโรงงานนะครับสภาพดีเลยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขออนุญาตวนให้ดูรอบคันกันก่อน นะคันนี้ปรับราคาลงด้วยเหลือ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ ใครที่เป็นสายแบบว่าเอ่อเป็นกำนันนะครับอยู่ต่างจังหวัดต้องการรถแบบทึบๆนะครับ private หน่อยนะส่วนตัวหน่อยนะคันนี้ครบจบแน่นอนนะครับสวยพร้อมใช้ นะครับเดี๋ยวเปิดท้ายให้ดูนะครับ นี่เปิดฝาท้ายแบบไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับแล้วก็พรมผ้ายางนะครับมีมาให้รอบคันครบๆรับประกันบอดี้โครงสร้างเช่นเดิมนะครับไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกับสีหรือว่ากอไม้แต่อย่างใด นะครับภายในก็ค่อนข้างกว้างนะครับ เบาะจะเป็นเบาะสีน้ำตาลแบบนี้ครับ สภาพกริบๆเลย นะครับหลังคงหลังคาสะอาดสะอ้านนะครับไม่มีริ้วรอยการเจิมแอร์หลังมีมาครบนะครับมีพอร์ตชาร์จนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัว power outlet สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์มาพร้อมกับปลั๊กไฟบ้านนะครับตรงนี้นะครับผมกำลังไฟหนึ่งร้อย วัตต์มีมาครบตามสเปคของตัว Fortuner เลยนะครับส่วนด้านในครับ นี่เลย นะฮะ เบาะหนังปรับไฟฟ้าสภาพดีไม่มีชำรุดหรือว่าฉีกขาดนะครับภายในตกแต่งเป็นลวดลายไม้นะครับแล้วก็บุด้วยหนังนะครับ soft touch ทั้งคันนะครับอันนี้คือป้ายราคาปรับราคาให้นะครับถึง สามหมื่น บาทเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับ Fortuner สองจุดสี่ วี แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ปี สิบเก้า นะครับรถมือเดียวนะครับจากป้ายแดงมาเลยนะสนใจรีบติดต่อสอบถามเข้ามานะครับเลขไมล์คันนี้อยู่ประมาณ หนึ่งแสน นะครับประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะครับก็เป็นในเรทปกติของรถนะครับแนวครอบครัวนะครับแบบนี้นะครับปกติทั่วไปนะครับเป็นรถที่วิ่งทางไกลอยู่แล้ว นะครับย้ำราคาอีกรอบครับ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน สนใจติดต่อสอบถามครับผมเบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับต่อมานะครับเป็นสีเทาดำกันบ้างครับนี่เลย ทะเบียนนะครับเจ็ดกไก่วแหวนหกเก้าสี่สามกรุงเทพมหานครนะครับสภาพสวยและก็เป็นตัว V อีกเช่นเดิมนะครับคันนี้ปี สองพันสิบเก้า สีสันสวยมากนะครับตัวรถเนี่ยขัดเคลือบสีเคลือบเซรามิกให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยมาในเลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น โลเท่านั้นนะครับคันนี้ไมล์ แปดหมื่น ผมขายราคาอยู่ที่ แปดแสน แปดหมื่นเก้าพัน นะครับ ราคานี้นะครับ ฟรีดาวน์ได้และผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ หมื่นสามพัน นะครับ หมื่นสี่พัน เท่านั้นตลอดอายุสัญญา ข้อมูลเครดิต นะครับ ทักทายเข้ามาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้เลย นะครับ ออกได้ทุกจังหวัดนะ ไม่ต้องห่วงหรือว่ากังวลอยู่ไหนก็ออกได้นะครับ ขอแค่ลูกค้าไม่ติดแบ็คลิสต์หรือบูโร นะครับ ทักทายสอบถามพูดคุยได้เลยนะครับ พรมยางมีมาครบภายในสวยกริบน็อตไม่มีขยับสักจุด รับประกันโครงสร้างเช่นเดิมทุกคันนะครับ นอกในซ้ายขวากริบกริบ นะครับ นี่สีสันสวยเงาฉ่ำแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในกันบ้างครับว่าเป็นอย่างไร นะครับ ภายในเป็นแบบนี้ครับ เบาะหนังสภาพสวย นะครับ สีน้ำตาล นะครับ จอข้างบนนะครับ หรือว่าจอจอด้านหน้านะพูดผิดนะครับ สเปคเดิมโรงงานทุกอย่างทั้งหมดเลย นะครับ ภายในไม่มีช้ำตะเข็บปีกเบาะต่างๆ สวยครบอ่ะดูกัน นี่ครับ ตะเข็บตะเข็บปีกเบาะสวยๆแบบนี้เลย นะครับ ไม่มีช้ำชำรุดใดๆทั้งสิ้น นะครับ นอกในซ้ายขวาเดิมจัดทุกจุด นะครับ push start นะครับ ไมล์ แปดหมื่นหกพัน โล นี่นะครับ เกียร์ paddle shift นะ ตัว V เขามีเป็นเกียร์มือให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ สวยๆเลยนะ ใครหาไว้ใช้อยู่ดูราคาครับ นี่ครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ปี สิบแปด ไมล์ แปดหมื่น นะครับ กับ สองจุดสี่ ตัว V คันนี้สนใจนะครับ แคปหน้าจอทักทายสอบถามกันเข้ามาหาผมได้เลย นะครับ เบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือหรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code หาผมก็ได้นะครับ ต่อมาเป็นคันนี้ครับ สีขาวเป็นสีพิมพ์นิยมนะครับ ขายโคตรดี คันนี้ทะเบียน เก้ากไก่นเนน หนึ่งสี่ห้าศูนย์ กรุงเทพมหานครนะครับ สวยงามพร้อมใช้นะครับ รุ่นพวกนี้ที่ผมมาจอดอยู่เป็นตัว V นะครับ เหมือนกัน คันนี้ปี สิบเก้า ราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถมือเดียวทุกคันนะครับ กันศาสตร์ติดตั้งมาครบพร้อมใช้นะครับ พื้นผิวต่างๆสวยงามสีขาวนะครับ ล้อมงล้อแม็กไม่มีริ้วรอยการเบียดแต่อย่างใดนะครับ สภาพค่อนข้างกริบให้แบบนี้เลย ไฟท้าย แอล อี ดี Light Guiding นะครับ กล้องมองหลังมีมาครบ ยางอะไหล่มีมาครบจบทุกสิ่งอย่างนะครับ เปิดท้ายดูอีกหน่อยครับ นี่เลย นะครับ ภายในสวยๆครับ น็อตเนิร์ดไม่มีขยับนะคุณผู้ชม นะครับ ทุกคันสวยงามคัดมาให้แล้ว นะครับ ราคาอยู่บนมาตรฐานของรถเกรด A แน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะว่าเราจะขายเกินราคาหรือว่าขายแพงเกินไปนะครับ ทุกอย่างมันถูกควบคุมด้วยสคบอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราขายเกินราคากับรถเกรดที่เราได้มาเนี่ยโดนฟ้องร้องแน่นอนนะครับ คันนี้เป็นหนึ่งคันเกรด A สวยงามพร้อมใช้นะครับ ยางเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ในส่วนตรงนี้ นะครับ นอกในซ้ายขวาสภาพกริปครับ นี่ เบาะหนังนะครับ สีน้ำตาล ภายในคอนโซลสวยไม่มีช้ำนะครับ ป้ายราคาครับ นี่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน กับ สองจุดสี่ วี ปี สิบเก้า ใครหาอยู่มือเดียวด้วยนะสีขาวนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ บางคนสงสัยว่าทำไมสีขาวถึงราคาแพงกว่า เป็นเรื่องปกติครับนะสำหรับรถสีขาวจะราคาสูงกว่าสีอื่นๆนะครับ เป็นเรื่องปกติโดยทั่วไปนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาแคปหน้าจอทักทายหาผมมาได้เลยนะครับ ต่อมานะครับเป็น สองจุดสี่ วี เป็นตัว Legender ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ แปดหมื่น โลคุณผู้ชมครับ ตัวนี้เป็นตัวหน้าใหม่แล้วนะฮะ สวยแล้วเป็นรุ่นที่พิมพ์นิยมขายดีมากๆนะครับ ด้วยดีไซน์ด้านหน้าค่อนข้างหล่อจริงๆนะครับ มีไฟ daytime ไฟ daytime อ่า ไฟตัดหมอกที่เป็น แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ไฟหน้าที่เป็นตัวโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ครบๆเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ คันนี้พร้อมพร้อมใช้นะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ นะครับ ตัวเซ็นเซอร์กับระยะนะครับ หน้าหลังครบสวยมากนะครับ ราคาคันนี้ถามว่าอยู่เท่าไหร่ เดี๋ยวพาดูป้ายสคบนิดนึงครับ ป้ายสคบ นี่เลยนะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์แปดหมื่นนะ คันนี้เป็น สองจุดสี่ Legender นะ ย้ำก่อนนะครับ เป็นตัวใหม่แล้วนะ สวยกริบพร้อมใช้ภายในไม่มีช้ำครับ จอกลาง สิบ นิ้ว แอร์ออโต้ ดิจิตอลนะครับ ตกแต่งเป็นพื้นลายไม้หินอ่อนลักษณะแบบนี้ครับ สวยงามมากๆนะครับ พวงมาลัย multi cruise control เกียร์ paddle shift push start ครบครบนะครับ เปิดปิดฝาหลัง switch sensor นะครับ ทุกอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ทุกอย่างทั้งหมดเลยนะครับ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น นะสนใจนะครับ ติดต่อหาทางผมได้เลยนะครับ วุฒิเพชรยนต์นะครับ ตรงนี้หลังคาจะเป็นสีดำแล้ว จะเป็นลักษณะแบบนี้นี่เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นด้านหลังครับ ลองดูก่อนนะครับ ด้านหลังก็นี่เลยนะครับ สวยๆเลย เก้ากอไก่นะครับ แล้วก็ สามเก้าห้าเก้า นะครับ กรุงเทพนะครับ สนใจก็ติดต่อมานะครับ ด้านท้ายเนี่ยได้เซ็นเซอร์ ห้า จุดด้วยกันเลยนะนะครับ ครบถ้วนแล้วก็เยอะมากๆนะครับ สวยกริบพร้อมใช้ใครหาอยู่จัดไป ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น ย้ำอีกรอบนะครับ ติดต่อมานะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตสรุปเลยนะครับ หากใครสนใจ Toyota นะครับ Fortuner ต้องด่วนนิดนึงนะ เพราะว่าตอนนี้ Fortuner เนี่ยเริ่มขายดีแล้วนะครับ ก่อนสงกรานต์เป็นรถที่พิมพ์นิยมมากๆนะครับ ช่วงนี้สนใจติดต่อสอบถามหาผมวุฒิเพชรยนต์เบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ